สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาที่เมืองลิสบอนนะครับ เจอ superior mate สองคนอยู่ในร้านเลย <laughs> ปาร์ตี้ปาร์ตี้ แล้วก็มีปาร์ตี้ที่เป็นกัปตันแล้วนะ สองคน เอาละ เอาดูปาร์ตี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันไหมอ่า
Adventure calls to us Francos.
แล้วก็เอาต้องการที่จะอัพเอา contact contact นะ ก็เอาไปเลยนะครับ ถ้าเราไปจ่ายนี่มันโอกาสยากเอาไปเลย อืม ได้ชัวร์ไปก่อนนะ เอา contact ไปก่อน แล้วก็มา
If it's adventure you seek,
พี่โตเรามา
time to search for the city of gold.
เอา contact ก็จะได้ นี่ผมมีนะสะสมเรื่อยๆแล้ว อืม เอา contact ไปจ่ายไปไม่เป็นไร อืม แล้วก็ เอาละมาดู
It is a foolish thing to give up without even trying.
วอส โก โด กามาเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> แล้วก็เอาการที่จะเราจะได้เราต้องทำความเชื่อถือ ความไว้วางใจให้เขาเต็มก่อน แล้วก็สปอนเซอร์ไปให้เต็มๆเลย
Naturally.
อ่าโอเค
Naturally.
เอาละเอาอีกเอาอีกอืมอื
Naturally.
มเข้าไปเลย
Naturally.
อืม อืมครับ เอาเต็มแล้วนะครับ อืม แล้วเป็นการสุ่มนะว่าเราจะได้ไม่ได้ อ้าว สามสิบหกล้านเหรอ สามสิบหกล้าน
It is always interesting to break through the rough waves.
อ่า นี่ก็ใช้ สี่ สี่พันแปดร้อยนะครับ ลดไปตั้งพันหนึ่งอยู่นะเนี่ย เพราะคราวที่แล้วจะเอาเอ่อกัปตันเจมส์คุกต้องห้าพันแปดให้หายไปทั้งพันหนึ่ง อยู่
Would you like to be famous?
เอ
Then follow me.
อทำไม อ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ เอาเป็นเมืองบ้านเกิดเหรอ เมืองที่เรามีคนที่เราคุย ได้ภาษาเหรอ
It is always interesting to break through the rough waves.
หรือ ทำให้เพชรน้ำเงินใช้น้อยลง เขามีดีอะไร Vasco Da Gama ดูซิดูซิอันนี้ค่า fame เราเราไปรายงานผลจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ fame นะ พอดีถ้ามีการเก็บ fame อะ fame adventure อย่างเงี้ย เออ ดีดีรีมูฟ status เอา status ออกไปเลย หกจุดห้า
It is a foolish thing to give up without even trying.
เปอร์เซ็นต์ ลดการใช้น้ำใช้อาหาร หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นนี้ไม่เป็นไรนะ ซ่อมแซม ซ่อมแซมเรือเมื่อเริ่มต้น turn สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสฟื้นฟู หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ทำให้เต็มก็จะเป็น เพิ่ม
It is a foolish thing to give up without even trying.
รูฟ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างการสำรวจอืมใช้นักสำรวจนะ skill ยุทธนาวีอ่าเพิ่มการพลังฟันดาบขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม turn เออสี่ skill <laughs> เอาไปนะครับเจอใครเราก็เอาทั้งนั้นแหละเราดูเลยนะครับใช้เงินดูแคทสามสิบหกล้านอืมโอเค
If you can't trust me, then there's nothing.
ยังไม่ได้ โอ้ได้อีกรอบหนึ่งสามสิบสองล้านเอาไปเลย
If you can't trust me, then there's nothing I
ยังไม่ได้ อีกโอ้ต้อง ใช้เวลา accelerate อ่าอ๋อเรามีตัวเร่งความเร็วอยู่นะครับใช้ไปเลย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 ตัวเร่งความเร็วนี้ผมได้มาจากเอ่อกิลนะเออมีกิลอยู่แล้วก็ใช้ไปเลย
It is always interesting to break through the rough waves.
อืมใช้ไปเลยใช้ไปเลยได้มาจากกิลแล้วก็สะสมของอยู่เรื่อยๆแล้วก็ใช้นี้ไปเอาละใช้นี้ไปห้าดีละห้าอ่ะไปเลยหมดละเอาลองดูลองดูเฮ้ Vasco Da Gama อ่าโอเคไม่ต้องใช้เป็นน้ำเงินได้นะครับอีกคนหนึ่ง Albert เป็นเจ้าชายนะ
I hear the sea's calling for me.
เออเป็นเจ้าชายอยู่ในเนื้อเรื่องของเอ่ออยู่ในเรื่องของเอ่อชูเอาอืมใช่มีดีอะไรมาดูก่อนก่อนสิดูดูหน่อยสิดูหน่อยสิ
I hear the sea's calling for me.
อ่า food trader อ๋อดีอืมอยากได้อยากได้อยู่พ่อค้าขายทางด้านอาหารเนี่ยอืมอยากได้อยู่อืมมันก็มี skill ทางด้านพ่อค้าขายอาหารนะอืมเวลาเราขายอาหารจะได้ราคาดีขึ้น surcharge หนึ่งเปอร์เซ็นต์อืมอืมอืมดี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 พลังฟันดาบนี่ก็ไม่สน ignore อ่า negate พลัง damage ที่เกิดจากการฟันดาบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกโจมตีด้วยดาบอืมอ่าเอาดูหลักๆนะ Side Opportunity มีโอกาสที่จะกระทำได้อีกครั้งหนึ่งอ่าก็คือส่วนใหญ่พ่อค้าจะมีนี้แหละทำได้สองครั้งจะตีก็ได้หรือจะทำอะไรอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับทำได้สองครั้งถ้ามีโอกาส สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เออโอเคนี่เลเวลเก้าสิบอยู่นะ <laughs> แต่วันนี้ก็เลเวลเก้าสิบอยู่นะต้องปั้นหนึ่งเลเวลเก้าสิบเลยนะเนี่ยเออพ่อค้าพ่อค้าเออ อ่าตรงนี้ก็ต้องทำให้ตันนะ ทำให้ตันก็ยากก็ต้อง training จนเต็มเลย premium training นะครับ ขายอาหารได้ราคาดีขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อยุทธนาวี เพิ่มพลังการ ฟันดาบ แล้วก็ seed action นะครับอ่าเอาเร็วๆเอาเร็วๆไม่ต้องเอาอะไรมาก <laughs> โอเค เรามางานปาร์ตี้กันไหม
I'll do whatever is necessary.
อืม เอาไป เอาไปเลย สร้างความสัมพันธ์กันเยอะๆ
Wow!
อืม เจ้าชาย Albert อืมนะ เจ้าชาย Albert ยังอยู่ในเนื้อเรื่องปลอมตัวลงมาลงในเรือของชูเอา แล้วก็โดนเอ่อ มือ เมอร์ติเนส ใส่ร้ายว่าชูเอา เป็นคนลักพาตัวเจ้าชาย <laughs> เกือบไปแล้ว
Wow!
<laughs> เออถูกไหม โอเค เอาอีก สปอนเซอร์ให้เต็ม
Wow!
อ่าโอเค อ่าเต็มหมดแล้วนะครับ สามสิบเก้าล้าน อ้าวตอนนี้ก็ต่างกันเลยนะครับ ใช้ เพชรน้ำเงิน ห้าพันสามร้อย นะ แสดงมันถือว่าเป็น superior mage แต่ว่ามีความแตกต่างกันนะ อ่า
Yes! Is something wrong?
ยังไม่เข้าใจว่ามันต่างกันเพราะอะไรนะ เอาละไม่เป็นไร ลองดูใช้ สามสิบเก้า ล้าน ดูสิ ได้ไหม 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 ได้ อ่า
Regret that decision.
ได้เลย โอเค เยี่ยม อืม เรียบร้อย อืม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ปาร์ตี้เรา อืม ก็ให้ชมกันสนุกสนุกนะครับ แล้วมีเจอ mage อะไรน่าสนใจผมก็จะมา เล่นให้ดูนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ